นี่ครับผม ข้าวปุ้นนี่แหละครับน้ำยาขนมจีนครับผม นี่น้ำยาข้าวปุ้น
เสียงไป
นี่ครับมื้อนี้ใส่ ตีนไก่ แล้วก็สิมีเนื้อปูน้ำครับ มีลูกชิ้นน้ำ นี่ครับลูกชิ้นปลา ตอนนี้กำลังต้ม
เอากะทิมา
อันนี้เป็นสูตรมิกน้ำยาด้วยครับผมเป็นทั้งน้ำยาปลาทั้งน้ำยากะทินะครับ ใส่กะทิน้ำใส่ปลาแดกน้ำนะ นี่สูตรนี้มันยังแซ่บ นี่ครับปลาแดก ใส่กระปุกไว้ ใส่ลงไป นี่ต้องเน้นแน่เน้นปลาแดกนะยังน้อยครับ เพราะว่าใส่กะทิน้ำปลาแดกน้ำ สูตรนี้แซ่บครับ มีกันแซ่บ นี่ครับไอ้ตีนไก่นี่ต้องต้มไว้ก่อนน้ำมันเหนียวทิ้งไว้เลยครับต้มไว้ตั้งหาก แล้วเราก็จะค่อยเอามาใส่นี่ครับ เอามาใส่ น้ำยาน้ำจิ้มที่หลังนะ นี่ ต้มน้ำทิ้งไปเลยนะครับบ่ต้องอันนี้เพราะว่ามันความมัน มันได้ล้างทำความสะอาดน้ำล้างความมันยังมันออกไปนะครับ
ต้มใส่เกลือใส่
ก็ใส่เกลือข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละครับให้มันหอมๆ
ตะไคร้
โอ้รสชาติหอมขนาดครับหอมกะทิหอมปลาแดกคะเข้ากัน โอ้ สุดยอดครับ ใส่เนื้อปูครับผม เนื้อปูแกะแล้วซื้อมา
แม่
350ถุงหน่อยๆหนึ่ง อันนี้ใส่ไปเครื่องหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่า มันสิข้นแห้งโพด เนื้อปูลงไป
ปลาทูแล้วมันหน่อย
นี่ครับ นี่ครับลูกชิ้นครับลูกชิ้นปลาใส่ลงไป อุ้ยเครื่องแน่นๆเลยครับ ทั้งปู ทั้งตีนไก่ทั้งลูกชิ้นครับ
ใส่ปูอีก
ปูใส่เข้าไปอีกครับ นี่โอ้เน้นๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ได้การแล้วครับเนื้อปูเน้นๆครับผม เนื้อปูเน้นๆเมืองตีนไก่เลยตีนไก่กันเน้นๆครับ นี่อุ้ยตีนไก่ลูกชิ้นปลาเนื้อปู สีสันไปได้ครับสุดยอดเลย โอ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนบอพี่น้อง จวดจวดจวด ลมพัดข้าวดอ หัวใจอ้ายรอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน Hello my friend พ้อกับอ้ายหำกึ้งคือเก่าครับมื้อนี้ ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you หลายๆโอ้ผักมาเป็นปลาเลย นี่ครับผมมื้อนี้ มากินข้าวปุ้น ขนมจีน น้ำยาปูตีนไก่ นี่ครับผม เป็นหม้อเลย โอ้ยเห็ดขากเห็ดแหน่ว่าแม่นสิไปแจก มั้งครับ ตีนไก่เน้นๆ ปูเน้นๆ มีลูกชิ้นปลานะครับผม นี่ มา โอ้ห่อนตรวจกินไหนบ่เนาะมันนี่ห่อนครับ โอ้ โอ้ จัดไปเน้นๆ เอาละ นี่ ขนมจีนน้ำยา ใส่หอดเนื้อปูใส่หอดตีนไก่ใส่หอดลูกชิ้นปลาเลยครับ มากับผักอีกปลาหนึ่งผักหลายแห้งคือสิไล่งานบ่เบิดดอก แล้วก็มีนี่ครับผมยำหอยนางรมนี่ ยำหอยนางรมครับ มา บ่เว้าหลาย เตรียมการมาดนคักแล้วหิวแล้วครับ จัดเลยครับผม โอ้ นี่ครับ ผักซอยไปแล้วหลายขนาดมีผักกะหล่ำผักซี่ซอยผักอีตู ผักไอ้สะระแหน่ ใบไอ้บักทั่ว กระถินโอ้หลายอย่างครับโอ้ยผักหอมปอกหอมเป้ก็มี เดี๋ยวซิมมันก่อน ห้อง จัดเลย เดี๋ยว มาซิม ยำหอยนางรม ยำหอยนางรมนี่ รสชาติจี๊ดจ๊าดดีขนาด มาดูดตีนไก่ก่อนเลย ฮ้อน โอ้ ห่อนร้ายกับกินยากคือว่าเนี่ย ใส่เป็นจับเลย นัว เพราะว่าใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งปลาแดกเป็นสูตรมิกกันนะ เป็นทั้งน้ำยาปลาทั้งน้ำยากะทิ ตีนไก่เปื่อยดีขนาดเลย <coughs> ผักอีตูนี่มันเข้ากันเนาะ กินกับ ข้าวปุ้น มันหอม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 ขิวๆหน่อย ยำหอยนางรม กินกับข้าวปุ้น ยำหอยนางรม สดแห้งโพด โอ้เกือบไม่สมัคร <coughs> สีสันอาจสิบ่แดงมาได้ <coughs> เพราะว่าบ่ได้ใส่พริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงตำเอง แต่ว่าความนัวนี่ สุดยอดนะครับ มักเผ็ดกะ ใส่ พริกป่นเอา อยากกินสาใจก็ต้องเฮ็ดกินเอง โอ้ เปื่อยดีครับ ตีนไก่ ใส่เข้าไป โอ้ คักขนาด ยำหอยนางรม ตัวใหญ่เลย
เอาไปตั้งไว้กินเผ็ด
<coughs> มื้อนี้ พอกันส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ